นาฬิกา moonphase ที่ให้พระจันทร์มาแบบฉ่ำๆเบิ่มๆกับเรือนนี้ครับ Agelocer สวัสดีครับกับรายการ Watch is it กับผมหนุ่ยเบนเยียมนะครับ วันนี้มากับนาฬิกาที่มีฟังก์ชัน moonphase แบบฉ่ำๆเลยนะ เพราะว่ามาในไซส์ที่เรียกว่า Big Big เบิ่มเบิ่มถามว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้ เพราะปกติแล้วฟังก์ชัน moonphase เนี่ยกระจิ๋วหลิวมากๆนะ บางทีเนี่ยซ่อนอยู่ใน sub-dial ไม่หนึ่งในสามก็หนึ่งในสี่ของหน้าปัดนะ มันเล็กมากเลย แล้วหลายคนเนี่ยก็ค่อนข้างหลงไหลครับกับ moonphase แล้วก็มีหลายแบรนด์มากครับที่พยายามทำ moonphase ให้โดดเด่นแล้วก็กระชากใจมากยิ่งขึ้น หลายๆแบรนด์เนี่ยที่ทำมาเพื่อนๆอาจจะต้องจ่ายเงินกันระดับ สี่แสน หกแสน หรือเป็นล้านครับ กว่าจะได้ moonphase สวยๆฉ่ำๆวันนี้ผมมียี่ห้อนี้ครับ Agelocer ที่เป็นนาฬิกาจากที่จีนอีกแล้ว เพราะมีเพื่อนๆหลายคนอยากให้ผมรีวิวทั้งนาฬิกาจีนที่เป็นแบบ dress watch แล้วก็แบบสปอร์ต วันนี้มาในรูปแบบของ dress watch ครับ เรื่องนี้ผมได้มาจาก Kickstarter แล้วก็เพิ่งไปรับมาจากทางไปรษณีย์ไทยนะ เขาส่งมาอยู่ในกล่องแบบนี้แกะเลยแล้วกันนะครับ เปิดกล่องออกมาผมสั่งสาย Extra ที่เป็นสายโลหะมาด้วยนะอ่ะผมขอวางไว้ข้างๆก่อนแล้วกัน ขอเทนาฬิกาออกมาก่อน โอเคครับ มาดูกล่องกันครับ Agelocer ผมขออ่านแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร แต่ว่าอ่านตามฝรั่งก็อ่านว่า Agelocer เปิดกันดูแล้วกันครับว่าเป็นยังไง เปิดกล่องออกมานะครับ ข้างในก็จะมีอันแรกก็เขียนว่า moonphase Collection Usage Guide นะ ก็เป็นคู่มือแล้วกันนะในการตั้ง เดี๋ยวเล่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกัน แล้วก็มี Warranty Service ที่อยู่ด้านข้างนะครับ เขาบอกว่าเขารับประกันนะห้าปีเลย นี่น้องๆโรเล็กเลยนะครับ แล้วก็ซื้อไปเมื่อเดือนสามวันที่ สามสิบเอ็ด นะอ่ะโอเค แล้วก็มีรอยสแตมป์มาเรียบร้อยนะ โอ้ ถือว่าใช้ได้ครับ มีเอ่อการ์ด warranty card ที่เป็น international warranty card ครับ บอก number มาเรียบร้อย พักไว้ก่อน ดึงตัวนาฬิกาออกมาแล้วก็ในกล่องเนี่ยยังมีผ้าเช็ดนาฬิกานะ ขออนุญาตเอาทั้งหมดออกก่อนนะ หรูหราเสียเหลือเกิน มาให้ครบๆจริงๆฉ่ำจริงๆครับ ทั้งฉ่ำทั้งเบิ้มในเรื่องของนาฬิกา เดี๋ยว ค่อยๆเล่าทีละเรื่องแล้วกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะ เพราะต้องบอกว่าตัวของ Agelocer เนี่ยเขาทำนาฬิกามาอย่างยาวนานนะ แล้วก็อยู่ใน Kickstarter นะมาอย่างยาวนานหลายรุ่นมาก ปัจจุบันนี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ หก ที่ เจ็ด ละของโปรเจกต์เขานะครับ มีทั้งรุ่นที่เป็น tourbillon skeleton มากมายนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ทำ moonphase มารอบหนึ่ง แต่ตัวนี้เขาเรียกว่า Breakthrough moonphase ถามว่าทำไมเขาถึงใช้คำว่า Breakthrough moonphase เพราะว่าเขา ปรับเรื่องของเครื่องด้วยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะ เขาทำมาแล้ว หก โปรเจกต์ครับ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ เจ็ด นะ แล้วก็ไม่ใช่บริษัทเล็กๆนะครับ เนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ในจีนนะ เข้าใจว่าน่าจะเคยทำนาฬิกามาก่อนแล้วแหละ อาจจะทำในเรื่องของ spare part แล้วก็เครื่อง แต่ความพิเศษของ moonphase เรือนนี้ โดยปกติเนี่ยการโคจรของดวงจันทร์จะกินเวลาเกือบเกือบเดือนใช่ไหมครับ ใครๆก็รู้ว่าอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า วัน แต่ที่ถูกต้องเนี่ยคือ ยี่สิบเก้าจุดห้าสาม วัน ถ้านับเป็นชั่วโมงจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดจุดเจ็ดสอง ชั่วโมง อ่า โอเคนะครับ โดยปกตินาฬิกา moonphase เนี่ยจะตั้งอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า วันครับ แต่เรือนนี้เขา break through ครับ เรือนนี้พอเขาปรับเรื่องของเฟืองนะครับ ให้มีเฟืองทดที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นเนี่ย เขาบอกว่าเขาใช้เฟืองพิเศษเนี่ยที่ออกแบบมี ห้าสิบเก้า ซี่ครับ ทดลงมาจากหลักของชั่วโมง ทำให้เรือนนี้ดวงจันทร์จะหมุนโคจรรอบเนี่ยใช้เวลาหมุนรอบ ยี่สิบเก้าจุดห้าหนึ่ง วัน ซึ่งใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด คือธรรมชาติเนี่ย เจ็ดร้อยแปดจุดเจ็ดสอง ของเขาคือ เจ็ดร้อยแปด ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่า โอ้โห ใกล้เคียง เขาอ้างว่าตัว moonphase เนี่ยจะทำงาน Error เนี่ยจริงๆ หนึ่ง วันเลยนะ ภายใน สองจุดเจ็ด ปีโอ้โห ก็เกือบ สาม ปีอ่ะ ก็ต้องบอกว่า moonphase เนี่ยทำงานใกล้เคียงกับดวงจันทร์ที่โคจรอยู่จริงๆเลย ถ้าใส่ หนึ่ง เดือนต่อเนื่องเนี่ยเรียกว่าไม่เพี้ยนเลยก็ว่าได้นะ อื้อหือ ต้องบอกเลยครับว่าเด็ดจริงๆครับ หน้าปัดนะ ผมอยากให้ดูครับ Moon เนี่ยเขามีการออกแบบให้มันดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ มีมิติมากยิ่งขึ้นนะ นาฬิกาเนี่ยมีทั้งหมด สาม layer layer แรกเป็น moonphase layer ที่สองครับเป็น dial ประมาณสัก หนึ่งในสี่นะครับ แล้วก็วงของ Index รอบนอกสุดนะ ทำเป็นแบบ สาม มิติด้วยนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า แม่นาฬิกาจีนรอบนี้เนี่ยทำออกมาได้สวยมากนะครับ ตัวเคสนะครับ สี่สิบ มิลนะ เพราะว่าเป็น round shape แล้วก็สายเนี่ยเป็นแบบ ยี่สิบ สิบแปด แต่ว่าความพิเศษที่ผมอยากให้ดูเนี่ยก็คือการขัดต้องบอกว่าหน้าปัดเนี่ยทำออกมาได้สวยมาก แล้วก็ตัวเคสนะ มีการเล่นทั้งขัดด้านขัดเงานะ โดยเฉพาะตรงขาเนี่ย โอ้โห ผมถือว่าทำได้ดีมากๆ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยหนาเพียงแค่ สิบจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้น แล้วก็ใช้สแตนเลสเบอร์สูงนะครับ ถึง สามหนึ่งหก ต้องเรียกว่าน้องๆโรเล็กเลยนะ เพราะโรเล็กเนี่ยพัฒนาจาก สามหนึ่งหก เป็น เก้าศูนย์สี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกรดเดียวกับที่ใช้ในวงการการแพทย์เลยนะ อืม เรียกว่าเล่นใหญ่เล่นใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็ตัวของสายนะเป็นสายหนังวัวปั๊มลายนะ แต่ว่ามาในลักษณะของ nubuck นะ มันก็เลยให้ความรู้สึกแบบเท่ๆ แล้วก็มีโลโก้ของ Agelocer นะครับ เล็กๆ เป็นคล้ายๆกับดอกไม้อยู่ที่ buckle นะอ่ะมาดูด้านหลังกันนิดนึงครับ ต้องบอกว่าตอนที่ผมเห็นเครื่องเนี่ย ครั้งแรกอะผมแอบตกใจว่าอุ้ย render มาหรือเปล่าโอ้โหทำได้สวยขนาดนี้ เฮ้ยสวยจริง เครื่องเนี่ยเขาเป็นเครื่อง in-house นะครับ Caliber เอ สี่หกหนึ่งศูนย์ ความสามารถ power reserve นะ แปดสิบ ชั่วโมงครับ ขึ้นลานสองข้างเลยนะ แล้วก็ทำงานที่ความถี่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย รอบ เท่าๆกับพวก Rolex เลยนะ ในเว็บไซต์เขาจะเทียบกับ Rolex Caliber สามหนึ่งสามห้า ถ้า Miyota ก็ เก้าศูนย์หนึ่งห้า นะ ความถี่เดียวกัน ความเสถียรครับ เขาบอกว่าของเขาเนี่ยเสถียรแบบบวกลบนะ บวก ยี่สิบ ลบ สิบ sec ต่อวันนะ แต่ว่าก็พูดง่ายๆก็คือบวกลบ สิบห้า แล้วกันจำง่ายๆนะครับ จิวเนี่ยมีถึง ยี่สิบเจ็ด จิวเวอร์นะ ก็ถามว่าน้องๆ Rolex เลย เพราะ Rolex มี สามสิบเอ็ด ที่ผมมองแล้วค่อนข้างตกใจก็คือว่าเขาสามารถทำ power reserve ได้ถึง แปดสิบ ชั่วโมงนะสำหรับเครื่องเขา โอ้โห มันขึ้นลาน ขึ้นลานดุเดือดอะแล้วก็ถ้าดูนะตัวของสะพานจักรอกเนี่ย อื้อหือ อย่างกับนาฬิกา high-end เลยอะมันแบบ โห ทำโหดมากอะตัวของฝาหลังเป็นแบบขันเกลียวลงไปเลยนะ เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะกันน้ำได้ถึง ห้าสิบ เมตรนะ แต่ผมว่าน่าจะเกินนะเนี่ย ดูจากคุณภาพของเขาอ่ะโอเค มาดูตรงเม็ดมะยมนิดนึงครับ เม็ดมะยมนะมีโลโก้ของเขานะเป็นรูปดอกไม้นะครับ เรียกว่าอันนี้ถูกต้องทุกกระเบียดนิ้วเลยนะ อาจจะมีความรู้สึกของผมอย่างเดียวเองนะ ที่ตอนนี้ตอนที่ขึ้นลานก็คือว่าเสียงขึ้นลานนะดังไปหน่อย เสียงขึ้นลานใกล้ๆนะ อาจจะไม่ luxury พอ ถ้าเกิดว่า luxury กว่านี้นะ ก็คงจะแบบนุ่มนวลกว่านี้ แต่ถ้าเทียบกับราคา มันก็พอรับได้มากๆเลยนะครับ เพราะเรือนนี้อยู่ที่ สามพันแปดร้อยแปดสิบห้า ฮ่องกงดอลลาร์ พูดง่ายๆ ต่ำ สองหมื่น ครับอ่ะมาดูสิ่งที่ผมค่อนข้าง Amazing มากๆเลยก็คือเรื่องของ Luminova เป็นนาฬิกาที่ Luminova โหดมากอ่ะปิดไฟนิดนึงครับ โอ้โห พระจันทร์นี่ เดือด ใช้คำว่าเดือดเลยนะ อือหือ เห็นความเดือดของพระจันทร์ไหมฮะ คือ ลูมเนี่ยเล่นแสงกับตัวพระจันทร์ทำให้เห็นพระจันทร์เนี่ยเหมือนเป็นพระจันทร์จริงๆเลย สวยจริงๆครับ คือถ้าถามผมนะ นาฬิการาคาแบบนี้คุณภาพขนาดนี้เนี่ย ผมว่าให้เกินราคาไปเยอะเลยนะครับอ่ะ ผมเนี่ยตั้งใจเลือกมากเลยนะ เลือกหน้าปัดสีเทา แล้วก็เข้ากับสายสีเทา จะเห็นว่ามันค่อนข้างคุมโทน แล้วก็สะอาดตามากๆนะครับ ตัวของหน้าปัดนะจะเป็น gradient นะ ค่อยๆไล่จากสว่างไปเข้มนะครับ แล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะ เดี๋ยวขออนุญาตลองตั้งเวลาดู แล้วก็ลองตั้ง moonphase นะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับ เวลาที่เราตั้งนะครับ ดึงออกมา สอง จังหวะก่อนนะครับ เพราะจังหวะแรกจะเป็นการตั้ง moon จังหวะที่สองคือเป็นการตั้งเวลานะครับ เราก็ตั้งเวลาก่อนตามที่เราต้องการ อ่า ผมตั้งไว้ที่ สิบโมงสิบนาทีนะ ปั๊บ โอเค แล้วก็ตั้ง moon นะครับ โดยการหมุนขึ้นนะครับ พอเราหมุนขึ้นครบเนี่ย มันก็จะเลื่อน เราสามารถเทียบกับปฏิทินได้นะครับ ว่าตอนนี้ moon เป็นยังไง สิ่งที่ผมค่อนข้าง Amazing ก็คือคุณจะได้เห็นฟังก์ชันนี้ แล้ว moon เนี่ยใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดครับ เนี่ยครับมันเบียดจนมันรู้สึกว่าเป็นเสี้ยวของพระจันทร์ได้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะเริ่ม new moon ออกมาใหม่ครับ เนี่ยครับ ออกมาแล้วก็ค่อยๆขยายขยายใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ แล้วก็พระจันทร์เต็มดวงตอนตรงกลางพอดี ต้องเรียกว่าสวยมากๆเลยนะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างชื่นชอบการวาง layout ก็คือเขายอมที่จะให้ตัวของโลโก้เนี่ยมาอยู่ข้างล่างครับที่เขียนว่า Agelocer Original แล้วก็ปกติเนี่ยตรง หกนาฬิกาเนี่ยมักจะเขียนว่า Swiss Made ไม่ก็ Chinese Made คราวนี้เขาเขียนว่า Moon Phase แล้วชัดมากนะ คือแบบ อื้อหือยอมแพ้ในเครื่องของจีนจริงๆ คือทำออกมาได้แบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ใครที่ชื่นชอบแล้วก็อยากได้ของคุ้มค่าคุ้มราคานะ ผมว่าลองเปิดใจดูก็ได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลองแฮกเข็มดูนิดนึง ปั๊บ แฮกเข็มแล้ว Balance Wheel ก็หยุดด้วยนะ ก็แฮกเข็มได้ตามที่บอกครับ ชื่นชอบกันไหมครับ กับการตั้งใจทำของแบรนด์นาฬิกาที่ใส่ใจขนาดนี้ ผมว่าแบบนี้แหละครับ คือน่าชื่นชมนะสำหรับใครที่อาจจะไม่ชอบนาฬิกาจีนนะ ผมว่ารอบนี้ผมเทใจให้นะ เพราะว่าตั้งใจทำมาก อ่ะ มาขึ้นข้อกันครับ ขึ้นข้อแล้วครับ กับนาฬิกาเรือนนี้ครับ Agelocer เป็นไงครับ ขนาด สี่สิบ มิลบนข้อ หกจุดสอง นิ้วครับ ต้องพูดว่าทำได้ดีมากๆนะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีการออกแบบสายเนี่ยให้ใกล้เคียงกับสายที่เป็นเอ่อ เรียกว่าสายแบบ high-end เลยนะ มีการเสริมตรงกลางแล้วก็ตอนปลายเนี่ยจะ เรียบบางลงแล้วก็ใส่ค่อนข้างง่ายนะ ถ้าถามผมเนี่ยสำหรับการใส่ครั้งแรกเนี่ยค่อนข้างสบายมือสบายข้อแขนพอสมควรนะครับ คิดว่าตั้งใจทำมากๆ แล้วก็เป็นเรือนหนึ่งที่เชิดหน้าชูตาแบรนด์ได้พอสมควรเลยนะ แอบรู้สึกว่าบางความรู้สึกเห็นแวบๆเนี่ยมันเหมือนถ้าพูดแล้วอาจจะรู้สึกเวอร์เกินไปนะ น้องๆปาเต็กอะมองแวบๆหรือน้องๆ Arnold and Son เลยนะ Arnold and Son เนี่ยเพื่อนๆต้องกำตังไปประมาณสัก เจ็ดแสน ครับ ถึงจะได้ moonphase ยักษ์ใหญ่บึ้มลืม นะครับ แต่อันเนี้ยเพื่อนๆกำตังไปไม่ถึง สองหมื่น บาทก็ได้แล้ว แล้วก็ผมว่าใส่ไปเนี่ยนักสะสมนาฬิกาที่ชื่นชอบนาฬิกาผมว่าคว้าข้อมือดูแน่นอนครับกับเรือนนี้ครับ ตอนเริ่มต้นเพื่อนๆคงสังเกตนะครับว่าตอนที่ผมเปิดกล่องมามีสายเหล็กวางอยู่ด้วย ไม่ได้แถมมานะครับ ผมสั่งซื้อเพิ่มมาด้วยความคิดวันนั้นก็คือว่าเออสายเหล็กเนี่ยมันน่าจะเข้ากับนาฬิกาแบบนี้นะ ก็เลยตัดสินใจสั่งสายเหล็กเพิ่มเข้ามาด้วย ตอนนี้นะครับผมเปลี่ยนสายเหล็กเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัดข้อแล้ว ปรากฏว่า feeling เนี่ยมันออกแนวจักจี้จักจี้หน่อยครับ เพราะว่านาฬิกามันดูเป็น dress watch แต่ว่าสายเนี่ยมันออกแนวสปอร์ตนิดๆ ให้ความรู้สึกเหมือนสายของ Breitling นะ แล้วก็มันดูบึกบึนขึ้น ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะตัว lug เนี่ยแค่ ยี่สิบมิลลิเมตรเองนะ แต่พอใส่เข้าไปแล้วอ่ะมันเหมือน lug ยี่สิบสอง มิลเลย เพราะว่าตัวของขอบนาฬิกาเนี่ยมัน integrate เข้ากับตัวของ lug พอดีเลยครับ มันก็เลยเป็นสีออกเอ่อคัดด้านนะครับ แล้วก็มีขอบเงาเล็กๆนะ มันก็เลยทำให้สายเนี่ยดูบึกบึนขึ้น ตัวสายนะอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือว่าตัวด้านเนี่ยมันอยู่ชิดกับตัวขอบตัวเรือนเลยนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าพอมันอยู่ใกล้กันเนี่ยแล้วมันขัดแนวเดียวกันมันเลยทำให้สายดูใหญ่ขึ้นนะถามว่าสายทำมาได้ดีไหมทำมาได้ดีนะครับ เป็นแบบบานพับแบบนี้ แล้วก็มีเขียน Agelocer สองข้างนะครับ แล้วก็พับเข้ามาจะมีโลโก้อยู่ตรงกลาง เป็นรูปโลโก้ดอกไม้นะ ข้อตรงกลางทั้งหมดเนี่ยจะเป็นข้อแบบเงานะครับ ข้อด้านข้างทั้งหมดจะเป็นข้อแบบด้าน อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองใส่เพื่อนๆดูนะครับว่าเป็นยังไง พอใส่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยครับว่ามันดูเป็น มันดูบึกบึนเกินไปอ่ะสำหรับผมอ่ะ แล้วมันก็ขัดขัดกันนิดหน่อยตรงที่ว่าความรู้สึกมันดูสปอร์ต แต่ว่าหน้าตานาฬิกาเนี่ยมันไม่ได้สปอร์ตตามนะครับ มันก็เลยดูจักจี้จักจี้หน่อยนะ ผมว่าขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลก็ต้องถามตัวเองว่าชอบใส่สายเหล็กแค่ไหนนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่คุ้นชินเหมือนผมเนี่ย ผมว่านาฬิกาหน้าตาประมาณนี้ใส่สายหนังสวยกว่า ชื่นชอบกันไหมครับ เป็นยังไงฝากคอมเมนต์มาบอกกันนิดนึงนะครับ ว่าชอบนาฬิกาแบบนี้กันไหม ผมจะได้หามารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะครับ แล้วกลับมาพบกับรายการ Watch is it กับผมหนุ่ย BENYIAM ถ้าถูกใจคอนเทนต์ที่พวกเราทำขึ้นมานะครับ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราหน่อย แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามทั้งช่อง Crazy Dial และ BENYIAM Channel กลับมาพบกับรายการ Watch is it โดยผมหนุ่ย BENYIAM ได้ใน episode ถัดไปครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ